เบิ่งเด้อพี่น้องเจ้าเสือตาฮักตาฮัก สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ป้าเดือนสิให้เบิ่งเจ้าเสือ เห็นป้าเดือนมากินข้าวก็มาเล่นนำป้าเดือน มาเกาะขาเกาะแข้ง ตอนนี้กำลังสิเริ่มคุ้นเคยแหน่ แต่กี้บ่ใกล้ป้าเดือนเลย แต่คุมื้อมาเกาะขาอยู่ แต่ก็ยังคางอยู่ คางน้ำหุ่มอยู่ มันเช็ดปากเช็ดคอเช็ดคางอย่างดี เพิ่นเฮ็ด คันยามป้าเดือนมากินข้าวจั่งซี้ เจ้าเสือสิมาเกาะอยู่ขาอยู่แข้ง อยากกิน ให้กินแล้วก็ย่างหนีไปทางอื่น คันขึ้นมานั่นตักป้าเดือนจั่งซี้ ป้าเดือนก็บ่ติงคิงเด้ ย้านนั่นเขาแล่นหนี อยากให้เขาคุ้นชินเนาะค่ะเนาะ เฮาบ่ติงไปทางไหน อยากให้เขารู้ว่าเขามาอยู่นำเฮาอบอุ่นแล้ว เฮาสิบ่เฮ็ดอิหยังเขาจั่งซี้ บ่ซั้นบ่คุ้นชินกันจักเทื่อ แต่ปานนั้นยังยิงแข้วใส่ป้าเดือนเรื่อยอยู่ <laughs> เบิ่งแหน่ ตาฮักตาฮัก เดี๋ยวมาทันถูเฮือนอยู่แต่เช้านี่ ไปบิ๊กซีมา ไปส่งนมให้หลาน เดี๋ยวยังบ่ทันได้นั่นอยู่ ยังเฮ็ดเวียกบ่ทันแล้ว ก็ไปเฮ็ดทางในเฮือนล่ะ ล้างห้องน้ำแล้ว ทางนอกมันบ่ทันได้ถูแล้วอยู่ มื้อหนึ่งถูสองสามเทื่อพุ้น มันหก คนย่างไปย่างมาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเจ้าเสือ เอาเหมาะอยู่ ป้าเดือนย้านเจ้าเสือท้องอยู่ เพราะว่าท้องใหญ่ๆ เดี๋ยวนี้ท้องใหญ่แล้ว ป้าเดือนนั่น เพราะว่ามันมีแมวตัวผู้มาวน ตัวสีดำๆ เนาะเสือเนาะ <laughs> หิวไหม เอาข้าวอีกไหม ฮะ มันเห็นคำเขาซื่อก็มาพุ้น แต่กี้บ่เกาะป้าเดือนได้ ย้าน ย้าน เดี๋ยวนี้ไคแน่อยู่ เกาะขาเกาะแข้งป้าเดือน แต่ว่าอั่นป้าเดือนแฮ่งบ่ขยับไปทางไหนดอก ย้านเขาอั่นตื่น ย้านเขาหนี เอาข้าวเหนียวดำให้กินเอา แต่บ่กิน ป้าเดือนบ่ายปลากระป๋องให้กินก่อน บ่ายกับปลากระป๋องให้กิน เอา มา เพิ่นก็สะกิด ตาฮัก ตาฮัก เบิ่งเด้อ เพิ่นค่อยๆ สะกิดป้าเดือน มันอยากกินมันค่อยสะกิดเอา เอาเสือ เอา เสือ อยากนอนติคือตาปือๆฮะ อยากนอนติเอากินข้าว ข้าวเหนียวเด้นี่ป้าเดือนข้าวเหนียวกับปลากระป๋อง มาขึ้นมา มาขึ้นมา เอา เร็วขึ้นมา ไม่ขึ้นไม่ได้กินนะเร็วๆเข้า มาไม่ต้องทำตาหวาน <laughs> เอาสันบ่เล่นน้ำดอกกันเอากินซะ เร็ว จับเอา อย่ามองนานรีบกินเร็วเข้า เร็ว เอาเร็วๆเข้าจะได้กินอิ่มๆอย่างนั้นนะไม่ต้องสะกิดจับไปเลย ต้องสะกิดโอ้ยเจ็บแม่ข่อยนะ เพิ่งเดียวอันเจ็บให้นะโอ้ยเนาะ อันเล็บเขาคมคมพี่น้องเลย เล็บเขาคมคือหยัง เขาบอกภาษาอีสานเขาฟังบ่ออกแต่ได้บ่ป้าเดือนเว้าไทยนำยังค่อยฟังออก แมวฟังไทยตั้งแต่บ่ เริ่มคุ้นชิน กินแต่ปลาเขาบ่กินซ้ำมัน <laughs> เขาบ่กินเลย เจ้าเสือบ่กินข้าวแล้ว เอาเสือเอาเสือเสือมานี่เสือ เสือ เอานี่เอา แมวแมวแมว เสือ เร็วได้ปลาชิ้นใหญ่เร็วเสือมานี่ เสือแมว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  แมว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  ไปเล่นล้อคักหลายก็เลยพากันเลยไปพุ่นเนาะเอาแมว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  เสือ มานี่เร็ว เอานี่เอา แมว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  มา แมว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  ไปแล้ว ว่ามากินข้าวแล้วเพิ่นอิ่มกินหลายอย่างหลาย เลยอิ่มแล้ว มึงกับข้าวป้าเดือนสิเบิ่ง กับข้าว มะม่วงบ่ทันได้พากินอยู่ มะม่วงบ่ทันพากินอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่เจ้านายป้าเดือนให้มากิน กินข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยงเป็นบ่ายกินข้าวบ่ายเป็นเที่ยง กับ อันนี้นี่นำเนาะค่ะเนาะ กินข้าวอัน กล้วยมื้อเช้าป้าเดือนก็กินเหลืออยู่ส่ำนี้เนาะ ข้าวเหนียวแก้วป้าเดือนยังบ่ทันกินอยู่ป้าเดือนแช่ตู้เย็นไว้เพราะว่ากับข้าวหลายอย่าง เลยบ่เอามากินอันนี้ป้าเดือนก็สิกิน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆได้พาเล่มงามเนาะค่ะเนาะ ให้อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส เบิ่งตำบักหุ่ง ใส่อั่นเม็ดกระถินเนาะค่ะเนาะ ใส่เม็ดกระถิน อันนี้ป้าเดือนบ่ได้อั่นตำเองดอก อันนี้เพิ่นซื้อนำแม่ค้ามา เพิ่นซื้อมา เขาตำใส่เม็ดกระถิน ใส่พริกสองเม็ดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นกินบ่ได้หลาย ป้าเดือนก็กินกับปลากระป๋อง นี่ก็สิกินขนมอันนี้ บ้านเฮาเอิ้นข้าวเหนียวหัวหงอกเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ขอบคุณทั่วโลก มากดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อน เอาไว้เบิ่งคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ให้อยู่ดีสำบาย สุขภาพแข็งแรงทุกคนเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ยุงกัดป้าเดือน สวัสดีค่ะ